โอเคค่ะ ตอนนี้เพียวก็อยู่หน้าร้านที่เพียวบอกว่าจะมาซื้อขนมปังไปฝากน้องๆที่ออฟฟิศนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะเพียวมาสยามนะ มาแวะซื้อของนะคะ กระจุกกระจิกนู่นนี่นั่น แล้วก็กำลังจะกลับออฟฟิศนะคะ แต่ว่านึกได้ว่าแบบมีน้องๆอยู่ออฟฟิศเดี๋ยวเรา แอบโทรถามพวกนางนิดนึงว่าพวกนางอ่ะอยากกินอะไรกันนะคะ เดี๋ยวขอวิดีโอไปแป๊บหนึ่ง เป็นแบบคนใจดีซื้อขนมไปฝาก <laughs> อุ๊ยน้องมีเสียงรอสายฮัลโหล เด็กๆได้ยินปะ สวัสดี เดี๋ยวพี่กำลังจะกลับออฟฟิศอยากกินขนมอะไรกัน
อยากกินครัวซองค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครัวซองหนึ่ง
ขนมปังช็อกโกแลตค่ะอุ้มเอาอะไรไหม
ขนมปังช็อกโกแลตหนึ่งโอเคแล้วคือความหลากหลายสุดๆวาไรตี้สุดๆนะคะแต่ละคนแต่ feel อยากกิน feel ขนมปังใช่ปะ
ค่ะน้ำก็ได้ค่ะ
โอเค ได้เลยจัดไปค่ะ บ๊ายบาย โอเคก็คือพวกนางอ่ะอยากกินกันแบบมีคนหนึงอยากกินครัวซองมีคนหนึงอยากกินขนมปังช็อกโกแลตงั้นตอนเนี้ยอยู่สยามใช่ไหมนึกออกอยู่ร้านหนึ่งแล้วก็อยู่บริเวณนี้ด้วยเดี๋ยวพาไปซื้อร้านนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าร้านเนี้ยขนมปังอ่ะเยอะมากแล้วก็ เหมาะกับความหลากหลายใครที่อยากกินแบบหลายสไตล์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปกันเลยจ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เพียวก็อยู่หน้าร้านที่เพียวบอกว่าจะมาซื้อขนมปังไปฝากน้องๆที่ออฟฟิศนะคะ เนื่องจากว่าที่นาง request กันมามันแบบมันมีหลากหลายมากเลยทุกคน คนนึงก็จะกินอันนั้น คนนึงก็จะกินอันนี้นะคะ แล้วก็ร้านที่เพียวนึกถึงนะคะ ก็คือร้าน Bonjour นั่นเองนะ จริงๆอ่ะเพียวอ่ะกินขนมร้านเนี้ยบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสาขาเนี้ยสาขาสยามสแควร์วันอ่ะเพียวเพิ่งเคยมานะคะ สาขาที่เพียวอยู่ตอนนี้ก็คือที่สาขาสยามสแควร์วันนะคะ อยู่ชั้น LG นะ ชั้นล่างนะคะ ก็จะอยู่ติดกับตรงไปรษณีย์แล้วก็ Eve and Boy นะคะ ก็คือจะตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะ ใครที่ผ่านมาสยามนะคะ ก็คือสามารถลงมาชั้น LG นะ แล้วก็มาซื้อขนมปังร้านนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเพียวพาไปดูว่าตอนนี้เขาอะมีขนมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะซื้อไปฝากน้องๆ จะซื้ออะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะมัฟฟินมีมัฟฟินวานิลาแล้วก็มัฟฟินช็อกโกแลตนะซึ่งราคาเขาเริ่มต้นชิ้นละ7 บาทเท่านั้นเองทุกคนถ้าเราซื้อเป็นเซตอะมันจะเป็น3ชิ้น20 บาทก็ดีนะชิ้นมันเล็กๆกำลังดีใครที่แบบว่าเหมือน feel กินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็พอดีคำนะคะแต่ว่าเพียวจะชอบรสชาตินี้นะมัฟฟินช็อกโกแลตนะคะ3ชิ้นคือแบบอร่อยกินกับกาแฟตอนเช้าคือจึ้งมากโอเคเดี๋ยวเรามัฟฟิน อันเนี้ยอร่อยมากมัฟฟินช็อกโกแลต นี่นะคะ มัฟฟินแล้วก็เขามีเป็นแบบของคาวด้วยอ่ะ มันก็จะมีเป็นพิซซ่าไก่ Hawaiian นะคะใครที่ชอบของคาว jumbo bite เนี่ยมีแบบของคาวมีทั้งของคาวของหวานเลยอะเดี๋ยวเราเอาแบบของคาวไปชิ้นหนึ่งละกันเราก็จะเอาเป็น jumbo bite ปึ๊บ อันนี้ของใหม่จ้ะทุกคนอยากจะบอกว่ามันเลิศมากเพราะว่าน่ากินมากเป็นของใหม่ของเขาเลยนะคะก็คือเป็นตัว Triple Chocolate Snail แล้วก็ Super Matcha Snail นะ
อันนี้ก็คือน่ากินมากนะคะของใหม่ของเขานะแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะปกติเนี่ยจะชิ้นละ30 บาทนะคะแต่ว่าถ้าซื้อ2ชิ้นเนี่ยก็จะเหลือ50 บาทค่ะ
อย่างเรามันจะพลาดได้ไงเราก็ต้องจัดไปเลยอย่างละ1รสนะคะเอ้ยรสละ1ชิ้นเพราะว่าเป็นของใหม่ทุกคนเราเห็นในรูปเขามีเหมือนแบบเป็น ครีมอะน่ากินมากเนี่ยแหละเดี๋ยวเราซื้อไป จริงๆอะเราชอบกินหลายอย่างมากอันที่เราอยากจะแนะนำก็คือนี่มินิคัสตาร์ด choco chip ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่อันนี้มันจะเป็นอันเล็ก ซื้อไปอันนึงชอบกินแบบแนวๆแบบ chocolate chip เนาะ แล้วก็มีน้อง request อยากกินครัวซองด้วยอะ จัดครัวซองไป1อัน ครัวซองเนยสดของที่นี่หอมมากนะคะ อันนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะคะได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแบ่งๆกันกินได้ โอเค จะบอกว่าที่เนี่ยตอบโจทย์ตรงที่ว่าเขาอะมีหลายรสชาติใช่ไหมทุกคนมันก็ feel แบบตอบโจทย์ความหลากหลายใครชอบกินรสชาติแบบไหนชอบกิน มีช็อกโกแลตหรือว่ากินเป็นครัวซองธรรมดาหรือเป็น มัทฉะอะไรเงี้ยมันก็ตอบโจทย์ไงแบบหลากหลายใครอยากกินอะไรก็คือมาที่ร้านเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวาไรตี้มีหลายแบบนะคะ สแกนจ่ายค่ะ
ไส้คือเยอะมากดูดิ ฉ่ำมาก อืม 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 ชาเขียวหอมมาก
อดใจไม่ไหวขอแอบชิมก่อนนะคะของใหม่คืออร่อยมากเอาไปเลย10 ดาวนะคะใครที่อยากทานขนมปังอร่อยๆแบบนี้นะคะก็มาที่ Bonjour ได้เลย